สวัสดีจ้า วันนี้เราสัตว์ทั้งหลาย มาปีนอยู่บนต้นไม้ และจะออกเดินทางตามหาเพื่อนๆ lion สิงโต เดินทางมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ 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 ใกล้ถึงป่าเมซอน เจอกับ crocodile จระเข้ไหนดูจอ crocodile หน่อยสิ โอ้โห crocodile ต้องใส่ถ่านนะ เพราะถ่านหลุด หายไปอีกหนึ่งก้อน อีกหนึ่งก้อนอยู่ไหน ไปตามหาถ่านมาเลย ไม่ติดงั้นเอา fish ปลาก่อน เปิดได้ไหม โอ้ fish ปลา ตัวไหนอีก ไปไหนอีก อ่ะ ปลาได้รับหน้าที่ต่อ พาไปหาเจ้ากอริลลา ไหนเปิดกอริลลาให้หน่อยสิ ไม่ต้องปีน ไม่ต้องปีน อ่า เปิดซิกอริลลา อ่ากอริลลาก็ไม่ติด เจ้าตัวนี้กอริลลาสีอะไรจ๊ะ
เขียว
สีอะไร สีเขียว green สีเขียว และก็มาเจอเจ้านี้อีก นีโม โอ้นีโม นีโมติดไหม
ติด
ไม่ติดเหมือนกัน งั้นไปที่อื่นต่อดีกว่า เดินมา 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 โอ้ เจอกับ tiger tiger เสือ โอ้ โอ้ shark ปลาฉลาม นี่ไงถ่านเต็มไปหมดเลย elephant ช้าง โอ้ อยู่กันสูงจังเลย พี่ควายลงมาจากต้นไม้เดี๋ยวนี้เลย bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อะไรเด็กดื้อ